มาทำต้มจืด ต้มจืดกะหล่ำปียัดไส้กันจ้ะ อันนี้กะหล่ำปี ฝานเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้ว อันนี้หมู หมูไอ้นี่ยายจะตำสามเกลอเนาะ ตำสามเกลอละเอียดแล้วก็เอาหมูลงไปโขลก เอาหมูลงไปตำด้วย แล้วก็ใส่ไข่สองฟอง ยายจะเอามายัดใส่นี่ ยัดใส่ตรงนี้ ตามร่องเนี้ย ยัดใส่ ยัดใส่ ทำต้มจืดให้น้องเหนือเนาะ น้องเหนือก็ชอบกินแบบนี้นะคะ ยัดแล้วแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่สวย บอกเลยว่าอร่อย เด็กๆชอบนะคะ จะออกหวานๆ เดี๋ยวไปต้มกัน นี่ยัดเสร็จแล้ว มาเตรียมน้ำซุปกัน ใส่คนอร์ไปสองก้อนนะคะ ไหน ออกสิ
มีน้องหยามาด้วย
หืม
มีน้องหยามาด้วย
ยุ่งตลอด รากผักชี กระเทียม พริกไทย ปิดฝาไว้ก่อน ดูกัน ป๊าด เดือดแล้ว เดี๋ยวเราเอาใส่เลย ใช้มือเลย กะหล่ำปี สูตรของยายเอง ปิดไว้ก่อน โอ้โห หอมมาก ได้แล้ว ได้แล้ว นี่เลย กะหล่ำปียัดไส้ ของโปรดของน้องเหนือนะคะ นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลย ดับไฟ ตักเลยนะคะ มีคนรอกินอยู่ ตักเลย อุ้ย แตก นี่ ได้แล้วลูก ได้แล้ว คนรอกิน น้องเหนือชอบนะคะ เพราะว่ากินข้าวจะต้องมีน้ำซุปเยอะๆ โอ้ย ตักช้าจัง นี่เลย น่ากินไหมคะทุกคน ต้มจืดกะหล่ำปียัดไส้